ราชันฟุตบอลไทยขอเสนอ สรุปข่าวฟุตบอลไทย เริ่มต้นกันที่ ช้างศึก U16 เตรียมสะเทือนเอเชียภารกิจต่อไปชิงตั๋วลุยศึกฟุตบอลโลก ทัพช้างศึกทีมชาติไทย U16 ภายใต้การนำทัพของเสด็จจเด็ดมีลาที่กำลังสร้างผลงานอย่างสุดทึ่งในการแข่งขันศึกฟุตบอล AFF U16 Championship 2024 ณ เมืองซูรากาตาประเทศอินโดนีเซีย เตรียมลงสนามแมตช์ชี้ชะตาแชมป์พบกับทีมระดับท็อปเอเชียอย่างออสเตรเลียในวันที่ 3 กรกฎาคมนี้ ซึ่งหลังจากแมตช์กับออสเตรเลียชี้ชะตาแชมป์อาเซียน ภารกิจต่อไปของทัพช้างศึก U16 คือการไปสะเทือนเอเชีย ซึ่งพวกเขามีโปรแกรมลงแข่งขันเอเชียนคัพ 2024 รุ่น U17 รอบคัดเลือก ทัพช้างศึกทีมชาติไทย U17 อยู่กลุ่มดีร่วมสายกับอินเดีย บรูไน เติร์กเมนิสถาน เป้าหมายสำคัญเพื่อผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดีอาระเบีย พร้อมกับชิงตั๋วเป็น9ตัวแทนทวีปเอเชียไปลุยศึกฟุตบอลโลกรุ่น U17 ที่ประเทศกาตาร์ สำหรับออสเตรเลียคู่แข่งของไทยในรอบชิงชนะเลิศ อยู่กลุ่มจีร่วมสายกับอินโดนีเซีย คูเวต เจ้าภาพ หมู่เกาะนอร์เทิร์นมารีนา ส่วนเวียดนามที่เพิ่งแพ้ไทยรอบๆพวกเขาอยู่กลุ่มไอร่วมสายกับเยเมน คีร์กิสถานและเมียนมา สำหรับการแข่งขันจะแข่งขันแบบพบกันหมด ระหว่างวันที่ 19 ถึง 27 ตุลาคม 2567 นี้โดยกลุ่มของทีมชาติไทยจะจัดขึ้นที่จังหวัดชลบุรี การแข่งขันจะคัดเลือกแชมป์กลุ่ม 10 ชาติ และอันดับ 2 ที่ดีที่สุด 5 ชาติ ผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอล ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดีอาระเบียระหว่างวันที่ 3 ถึง 20 เมษายน 2568 และคัดเลือกหา 9 ประเทศเป็นตัวแทนทวีปเอเชีย ผ่านไปเล่นฟุตบอลเยาวชนโลกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีที่ประเทศกาตาร์ต่อไป ข่าวต่อมาทัพช้างศึกทีมชาติไทยอันดับโลกโดนแซง นิวซีแลนด์ผงาดคว้าแชมป์โซนโอเชียเนีย 2024 การแข่งขันศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งทวีป OFC Nation Cup 2024 หรือฟุตบอลชิงแชมป์โอเชียเนีย 2024 ที่ประเทศฟิจิ และวานูอาตู จบไปเป็นที่เรียบร้อยปรากฏว่าทัพกีวีทีมชาตินิวซีแลนด์ถล่มยับเอาชนะทีมเจ้าภาพวานูอาตูไปถึง 3-0 ผงาดคว้าแชมป์โอเชียเนียสมัยที่ 6 ได้สำเร็จ คว้าแชมป์ชนิดไร้พ่ายไม่เสียแม้แต่ประตูเดียวแข่ง 4 นัดชนะรวด 4 นัดยิงประตูรวม 15 ประตู จากการแข่งขันระดับทวีปที่มีค่าสัมประสิทธิ์สูงส่งผลให้ทีมชาตินิวซีแลนด์อันดับโลกพุ่งแซงทีมชาติไทยขึ้นท็อป 100 ของโลก ส่วนทัพช้างศึกทีมชาติไทยอันดับโลกหล่นลงมาที่อันดับ 101 ของโลกอย่างไม่เป็นทางการ ข่าวต่อมาไขข้อสงสัยบอล 16 ปีอาเซียนแต่ทำไมช้างศึก U17 ไปแข่ง ช้างศึกจูเนียร์ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยจะพบจิงโจ้ออสเตรเลียในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลรุ่น 16 ปีชิงแชมป์อาเซียน 2024 ที่เมืองสุรากาประเทศอินโดนีเซียดวลแข่งมีที่มานาหารสเตเดียมวันที่ 3 กรกฎาคมนี้เวลาไทย 19:30 น.ถ่ายทอดสดทาง Facebook FA Thailand ช้างศึกและ YouTube ช้างศึกรวมทั้งฟรีทีวีช่อง NBT 2 HD เพิ่มเข้ามาด้วย มีข้อสงสัยกันว่าฟุตบอลรายการนี้สรุปแล้วเป็นรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีหรือ 17 ปียิ่ง หากดูจากข่าวของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย อาจจะยิ่งงง เพราะเขียนว่าชื่อรายการฟุตบอล 16 ปีชิงแชมป์อาเซียนแต่เขียนว่าทีมชาติไทยชุด 17 ปีไปแข่งขัน อันที่จริงแล้วฟุตบอลรายการนี้ชื่อภาษาอังกฤษอย่างเป็นทางการของสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียน หรือ AFF คืออาเซียน U16 Boys Championship Indonesia 2024 หรือฟุตบอลเด็กรุ่น 16 ปีชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศอินโดนีเซีย สำหรับอายุที่กำหนดคือต้องเกิดหลังวันที่ 1 มกราคม 2008 หรือพุทธศักราช 2551 ซึ่งนับถึงปีนี้ก็คือรุ่น 16 ปี ส่วนทีมชาติไทยทำไมใช้ชื่อว่ารุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี นั่นเพราะว่านี่คือชุดที่เตรียมไว้แข่งขันฟุตบอลอายุไม่เกิน 17 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2025 คัดเลือกสู่ชิงแชมป์โลกในปี 2025 ดังนั้นในปีนี้ 2024 ก็จะอายุ 16 ปี เด็กชุดนี้มาจากกิจกรรม FA Thailand Talent ID เด็กเกิดพุทธศักราช 2551 ซึ่งหากนับในปีนี้ก็คือรุ่น 16 ปี ไม่เกิน 17 ปี เส้นทางของทีมเด็กชุดนี้หลังจากเตะบอล 16 ปีชิงแชมป์อาเซียนแล้วงานใหญ่คือศึกฟุตบอลอายุไม่เกิน 17 ปี ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกระหว่างวันที่ 19 ถึง 27 ตุลาคม 2024 และรอบสุดท้ายระหว่างวันที่ 3 ถึง 20 เมษายน 2025 ก่อนจะถึงฟุตบอลอายุไม่เกิน 17 ปีชิงแชมป์โลกปี 2025 สรุปคือปีเกิดของฟุตบอล 16 ปีอาเซียน และปีเกิดของเด็กไทย ชุดนี้ตรงกันที่ปีพุทธศักราช 2551 แต่บอลอาเซียนนับถึงปีปัจจุบันคือ 16 ปี และใช้คำว่ารุ่น 16 ปี ส่วนทีมชาติไทยคือชุดที่เตรียมคัดฟุตบอล 17 ปีโลก โซนเอเชียในปีหน้า ซึ่งในปีนี้ก็อายุ 16 ปี และใช้ชื่อตามเป้าหมายของทีมคือชุด 17 ปี ข่าวต่อมาเผยสิงห์เจ้าท่าจ่ายแค่ 5 ล้านบาทคว้าพีรดล ตามที่การท่าเรือ FC ประกาศยืนยันปิดดีลคว้าพีรดล ฉ่ำรัศมีกองกลางทีมชาติไทย จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการ ด้วยสัญญาซื้อขาดเพื่อสู้ศึกในฤดูกาล 2024-25 ซึ่งมีรายงานเกี่ยวกับค่าตัวของมิดฟิลด์รายนี้ออกมาแล้วว่า จากเดิมที่ปราสาทสายฟ้าตั้งเอาไว้ถึง 10 ล้านบาท เพราะว่าดาวเตะวัย 31 ปีมีสัญญาเหลืออีกหนึ่งฤดูกาล ทว่าการเจรจาของผู้ใหญ่ทั้งสองทีมทำให้สิงห์เจ้าท่าได้จอมทัพของทีมชาติไทยชุดใหญ่เหลือเพียงแค่ 5 ล้านบาทเท่านั้น ทำให้เขาจะกลับมารียูเนียนกับอดีตแข้งเพื่อนร่วมทีมที่สมุทรปราการซิตี้อย่างชัยวัฒน์บุราณที่เพิ่งจะย้ายมาจากลำพูนวอริเออร์แบบไม่มีค่าตัวรวมทั้งเพื่อนซีที่เปิดร้านโรตีด้วยกันอย่างสุพนันท์บุรีรัตน์แบ็คขวาพลังม้าแห่งคลองเตยอีกครั้งด้วย สำหรับพีรดลฉ่ำรัศมีเป็นกำลังสำคัญช่วยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ไทยลีกในช่วง 3 ฤดูกาลหลังสุดรวมถึงแชมป์ฟุตบอลถ้วย FA คัพและลีกคัพอย่างละ 2 สมัยเคยค้าแข้งอยู่กับจามจุรียูไนเต็ดเมืองทองยูไนเต็ดพัทยายูไนเต็ดและสมุทรปราการซิตี้ ข่าวต่อมาเมืองทองปิดดีลบุสยากิติพงษ์จักรพันธ์จากบีจีปทุม เมืองทองยูไนเต็ดประเดิมการเข้าสู่ตลาดซื้อขายผู้เล่นก่อนฤดูกาลใหม่จะมาถึงด้วยการยืม3นักเตะเดอะแรบบิทบีจีปทุมยูไนเต็ดมาเพิ่มความแข็งแกร่งในตำแหน่งแนวรุกริมเส้นผู้รักษาประตูและกองหลังโดยทั้ง3นักเตะมีดีกรีทีมชาติติดตัวด้วย สำหรับเดนิสบุสยาแข้งชาวโครเอเชียวัย 24 เล่นได้ทั้งปีกซ้ายกับขวาและยังเคยติดทีมชาติโครเอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 16 19 20 รวมทั้ง 21 ปีมาแล้วก่อนจะย้ายมาค้าแข้งในเมืองไทยกับบีจีปทุม ด้านกิติพงษ์ภูแถวเชือกปัจจุบันอายุ 34 และมีประสบการณ์โชคโชนเริ่มจาก TOTSC สุพรรณบุรี FC แบงคอกยูไนเต็ด ราชบุรี FC สุโขทัย FC โปลิศเทโร FC และ BG ปทุมอีกทั้งยังติดทีมชาติไทยชุดแชมป์อาเซียนคัพ 2022 ขณะที่จักรพันธ์ไพรสุวรรณวัย 29 ปีมีจุดเด่นอยู่ที่ความสามารถในการเล่นได้ทุกตำแหน่งในแผงกองหลังรวมถึงสามารถขยับมาเล่นเป็นกองกลางได้เริ่มต้นอาชีพค้าแข้งกับจามจุรียูไนเต็ด สมุทรปราการซิตี้และ BG ปทุมยูไนเต็ดและก้าวไปติดทีมชาติไทยชุดแชมป์อาเซียนคัพ 2022 ด้วย ทั้งนี้เดนิสบุสยา กิติพงษ์ภูแถวเชือกและจักรพันธ์ไพรสุวรรณนั้นย้ายสู่รั้วทันเดอร์โดมสเตเดียมในสัญญายืมตัว1ฤดูกาลพร้อมออปชั่นเซ็นสัญญาถาวรในภายหลังโดยทั้ง3คนเตรียมมาร่วมทัพกิเลนผยองในช่วงปรีซีซั่นทันทีเตรียมพร้อมก่อนลุยศึกไทยลีก 2024-25 ที่จะเปิดฉากในเดือนสิงหาคม ข่าวสุดท้ายชาอาลัมสเตเดียมโดนทุบทิ้งมาเลเซียเตรียมสร้างสปอร์ตคอมเพล็กซ์ ประเทศมาเลเซียทำการทุบสนามชาอาลัมสเตเดียมที่มีความจุ 80,372 ที่นั่งเพื่อสร้างศูนย์กีฬาแห่งใหม่สปอร์ตคอมเพล็กซ์ที่สามารถใช้รองรับการแข่งขันกีฬากลางแจ้งและในร่มโดยจะลดความจุลงเหลือ 35,000 45,000 ที่นั่ง โดยสนามแห่งใหม่จะถูกใช้ในชื่อชาอาลัมสปอร์ตคอมเพล็กซ์ที่จะมีสิ่ง อำนวยความสะดวก และทันสมัยมากขึ้นระดับอินเตอร์ โดยจะเป็นสนามฟุตบอลที่เปิดปิดหลังคาได้แห่งแรกของประเทศมาเลเซียด้วยคาดใช้เวลาก่อสร้างประมาณ 4 ปีด้วยงบประมาณ 6,000 ล้านบาท หรือราว 787 ล้านริงกิต ทั้งนี้สนามชาอาลัมสเตเดียมเคยเป็นสังเวียนที่ใช้แข่งนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลชายซีเกม 2017 เกมที่ทีมชาติไทยเฉือนชนะทีมชาติมาเลเซีย 1-0 ซึ่งเป็นครั้งล่าสุดที่ทัพช้างศึกคว้าเหรียญทองซีเกมด้วยในยุคของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะเป็นกุนซือส่วนผู้เล่นในชุดนั้นประกอบด้วยเจนรบสำเภาดี ศศลักษณ์ไหประโคน นนท์ม่วงงาม พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล เควินดิรมาราม ณัฐวุฒิสมบัติโยธา วรวุฒินามเวช รัตนากรใหม่ คามิและสุริยาสิงห์มุ้ยเป็นต้น นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทย เจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ